เตะปี๊บเตะปี๊บ
นี่วันนี้คือต้น
ต้นปี๊บ
สูดหายใจลึก
คือมันหอมมาก
ๆนะฮะ
เฮ้ยพี่ยักษ์เขียวคือว่าหนูคิดว่ามันจะเกินไปหรือเปล่าคะคือตรงนี้มันแบบ
ต่อหน้าธารกำนัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการ
ยักษ์เขียว
เขียว พี่ยักษ์เขียวกลับมาแล้วนะครับกับวันนี้ดีใจมากคิดถึงเธอจังเลยโอ้โห
เฮ้ย
นะครับนี่น้องยักษ์คิ้วคนเดิมกลับมาแล้วอ้าวแนะนำตัวคี
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดาสิริโทค่ะพูดเลยว่าวันนี้กลับมาเป็นน้องยักษ์คิ้วกลับมาเป็นคนช่างสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของต้นไม้อะ วันนี้ต้นอะไรคะ
อ้าวน้องยักษ์คิ้วไม่ได้เตรียมมาเหรอ
อ่ะยังไม่ได้อ่าน
งั้นเอาสดเลยแล้วกัน
อ่ะ
ต้นนี้นะ
ต้นไหนคะ
บอกเลยว่ามันเป็นต้นที่ basic มากๆวันนี้บอกเลยว่า
เฮ้ย
basic แต่ว่าทุกคนรู้จักแต่ว่ายังอยากจะเชียร์อยู่ว่ามันเจ๋ง
ยังไง
เวลาคนแก่ๆเนี่ยเวลาเขากินยาชูกำลังแล้วเขาต้องแบบ เตะอะไรให้ดังนะ
เตะเตะปี๊บเตะปี๊บ
นี่วันนี้คือต้น
ต้นปี๊บ
ใช่
ต้นปี๊บ
เดี๋ยวต้นปี๊บนี่สำเนียงฝรั่งเคยมีเพื่อนฝรั่งพูดว่าต้นปี๊บเป็นต้นปี๊บจริงๆคือต้น
มี
ปีบนั่นเองครับวันนี้ อ้าววันนี้ต้นปีบหรือต้นกาสลองบางคนก็รู้จักในชื่อต้นกาสลองถูกต้องนะฮะถ้าเราดูนี่ก็คือต้นนี้เองนะครับนี่สูงขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับต้นนี้มันเจ๋งมันดียังไงเนี่ย
กาสลอง อ๋อ
พอดีว่า เทปเนี้ยมาถ่ายกันมันเป็นช่วงที่มันกำลังออกดอกพอดี
คือยืนตรงนี้คือรู้สึกเหมือนแบบได้กลิ่นหอม
สูดหายใจลึกๆ
เพราะว่า คือมันหอมมากตรงนี้
สุริยะนมัสการ
เอ้ย
นี่พี่ยักษ์เขียวเก็บมาฮะ
เฮ้ยพี่ยักษ์เขียวคือว่าหนูคิดว่ามันจะเกินไปหรือเปล่าคะคือตรงนี้มันแบบเฮ้ย
ต่อหน้าธารกำนันนี่เอาให้ดูนะครับเนี่ยเก็บมา20ดอกนะครับนี่คือดอกปีบฮะฟืบ นี่
ขนาดนั้นเลย
ดูกล้องโฟกัสเก่งแค่ไหนไงแล้วก็ดูนะแท็กตามได้ไหมนะครับนี่น้องยักษ์คิ้วถือ
พูดเลยว่า
โดมเลยฮะ
หอมค่ะ
เนี่ยช่วงฤดูเนี่ยฮะตุลาคมพฤศจิกายนดอกปีบเนี่ยจะออกดอกเต็มต้นเลยนะแล้วก็ส่งกลิ่นหอมมันเป็นสัญญาณที่ว่ามันจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว นะครับอากาศจะเริ่มเย็นๆแล้วมันจะเป็นฤดูกาลแห่งความสุขฤดูกาลของเทศกาลอะไรเงี้ยเมื่อไหร่ที่เราเห็นดอกปีบแล้วได้กลิ่นดอกปีบเราจะรู้สึกแบบโอ้โหดีเหลือเกินอะไรอย่างงี้
มาละ อากาศหนาวมาละ
นะครับ ใช่แล้วดอกปีบนี่นะต้นปีบเนี่ยเป็นต้นที่อยู่คู่กับเมืองไทยมาแบบช้านานละ
จริงเหรอคะ
แล้วคนสมัยก่อนนี่ก็ใช้ปีบแบบแทบทุกส่วนนี่เป็นสมุนไพรได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรากเป็นใบเป็นดอกโดยเฉพาะดอกเนี่ยได้เยอะเลย
อันเนี้ยเหรอคะทำอะไรได้บ้างอะคะ
ใช่ฮะ ยกตัวอย่างหนึ่งอันละกันยกตัวอย่างอันละกันว่าถ้าเกิดแบบเกิดจำแบบหอบหืดหายใจติดขัดหายใจไม่คล่องเอาดอกปีบ 7ดอกโนอย่างมันต้องแบบพิเศษกว่านั้นนิดหน่อยเอาดอกปีบ7ดอกตากแห้งตากแห้งจะเอามามวนเป็นบุหรี่แล้วดูด
ดม
เอ้ยปอดโล่งหายใจโล่งมันใช่เหรอวะครับเนี่ยแต่มันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะฮะ
อ่ะ เอ๊ะเอ๊ะ แล้วต้องเป็นเจ็ดดอกหรือเปล่าคะ
ประมาณนี้แหละถ้ามากกว่านั้นก็เป็นซิก้าแล้วไหมกลายเป็นมวลใหญ่
อ๋อ อ๋อโอเค
ใช่ไหม นี่แหละนะครับแล้ววันนี้ที่อยากจะแนะนำต้นปีบให้ฟังก็คือว่านอกเหนือจากสมบัติต่างๆกันแล้วเนี่ยที่แบบเรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะหรือว่าเราหาอ่านได้ตามเว็บไซต์ทั่วไปเนี่ยนะฮะต้นปีบเนี่ย ถ้าใครอยากจะปลูกอยากจะจัดสวนในบ้านทำสวนที่บ้านเนี่ยนะฮะต้นปีบนี่จะเป็นต้นไม้ที่ดีมากๆอีกต้นหนึ่งนะครับต้นไม้ที่แบบแล้วก็ฮิตกันมาช้านานเลย
เพราะว่าอะไรอะคะ
ในวงการจัดสวนวงการออกแบบ
เพราะว่าดอกหอม
นะครับ ดอกหอมเนี่ยส่วนหนึ่งนะ
อืม
อันดับแรกเลยคือตอนเนี้ยราคาถูก
ตอนนี้
เนี่ยต้นอย่างเงี้ยแบบอยู่ในหลักแบบ1,000 บาทอะไรเงี้ยถูกๆไม่แพง
อ๋อ
นะครับหาซื้อได้ไม่แพงแล้วมันปลูกง่ายโตง่ายทนแล้งไม่ต้องดูแลมากปล่อยจริงๆแบบปล่อยตามธรรมชาติสบายๆแต่ว่าอันดับแรกก็คือว่า ไอ้ที่ปลูกเราอะอย่าให้น้ำมันขังอยู่ในนั้นอันนี้เป็นคีย์หลักเลย
คือน้องไม่ชอบน้ำท่วมขัง
คือ มันขังไม่ได้ถ้าขังเดี๋ยวมันเน่าเดี๋ยวมันอะไรอย่างเงี้ยฮะให้ความรู้นิดนึงสำหรับคนที่จะขุดล้อมเอาปีบไปปลูกเนาะ
หรือว่า อ๋อ อ่าค่ะ
เทคนิคตอนแรกนิดนึงก็คือว่าอย่าให้น้ำท่วมขังนะแต่ว่าพอมาปลูกปุ๊บรดน้ำเยอะๆนิดนึงช่วงแรก
รดน้ำช่วงแรกจะรู้ได้ไงคะว่าประมาณกี่วัน แบบต้องรดเยอะๆประมาณกี่วัน
ก็ต้นไม้พอเอาไปลงปุ๊บเนี่ยฮะอันดับแรกที่ต้นไม้จะสร้างขึ้นมาเลยก็คือสร้างรากก่อน
ค่ะ
สร้างรากมาหาอาหารก่อนแล้วเมื่อไหร่พอรากมันพร้อมแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะส่งกลับขึ้นไปแล้วมันผลิใบใหม่พอแตกใบใหม่เมื่อไหร่แปลว่ารากเริ่มโอเคแล้ว
ก็คือ ก็รู้เลยว่าอ่ะปล่อยธรรมชาติได้แล้ว
ใช่ ใช่ใช่เริ่มปล่อยได้เนี่ยตรงนี้มันจะมีต้นเล็กๆเห็นปะ
อืม
นี่ฮะ ต้นเล็กๆเนี่ยปีบเนี่ยจะเป็นต้นที่แบบมันจะมีต้นใหม่งอกขึ้นมาจากรากมันได้ด้วย
คือทำไมคะ อ๋อ
รากมันจะวิ่งไปวิ่งไปเหมือนไหลวิ่งไปนะฮะแล้วมีต้นเล็กๆงอกๆมาถ้าตัดต้นใหญ่ปุ๊บใช่ไหมครับโอ้โหอาหารทีนี้เหลือเต็มเลยไม่ได้เอาไปเลี้ยงต้นใหญ่มันก็มาผุดเป็นต้นเล็กๆขึ้นมาตามรากเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ อืม
ถ้าอยากจะเอาออกจริงๆก็ถอนรากถอนโคนไปฮะหรือว่าต้องใช้น้ำยาอะไรราดไปอย่างเงี้ยนะ
แล้วต้นเล็กๆนี่คือเป็นต้นปีบเหมือนกันหรือเปล่า
เอาต้นโพมั้งเนี่ย
หรือว่า อ้าวเหรอคะ อ่ะ
<laughs> ปีบสิ
จริงเหรอคะ
เนี่ยต้นเล็กนี่ไม่ใช่ต้นแผงๆข้างหลังนะไอ้ต้นเดี่ยวๆนี่นะ
อ่าอ่าอ่า ต้นจิ๋วจิ๋ว
ต้นจิ๋วๆเนี่ยก็เป็นต้นปีบเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับปีบเนี่ย
ตรงไหน
ภาษาอังกฤษเขาเรียกชื่อต้นว่า Indian Cork Tree
อ๋อ
Cork C-O-R-K ครับ cork แบบ จุกก๊อกอะ
อ่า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 
รู้จักจุกไม้ก๊อกไหม นะครับนี่พอดูเนี่ยเปลือกมันเนี่ยฮะเปลือกมันจะเป็นนี่ มัน น้องยาคิวลองจิ้มดู
อ่ะ
เหมือนไม้ก๊อกเลย เนี่ยก็เป็นที่มาของชื่อมันว่าเป็น Indian Cork Tree นะครับอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งแล้วน้องยาคิวรู้ไหมว่าต้นปีบเนี่ยแน่นอนอยู่กับประเทศไทยมานาน
ค่ะ
มันต้องเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดอะไรสักจังหวัดหนึ่งนะครับนั่นคือจังหวัด พิษณุโลกนั่นเอง
พูดเลยว่า วันนี้หนูก็มีความรู้
เอาจริงดิมานี่กลับมานี่ไม่ได้มาเปล่าๆแต่มาพร้อมกับความรู้
ไม่ได้ มาความเล่นแล้ว
โอเค
มาพร้อมกับความรู้
ตัดผมไปเป็นคนใหม่
ถูกต้องตัดความไร้สาระออกไปแล้ว
ครับ โอเคได้
ดอกปีบก็คือหนูก็รู้มาว่าเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดของปราจีนบุรี
โอ้ยก้างเยอะนะเนี่ย
อ๋อเออ
ปลาจีน พอดียังไม่ได้ตัดผม <laughs> ความไร้สาระมันเยอะไปหน่อย
อ่ะค่ะ
<laughs> นั่นแหละนะครับอ้าวเนี่ย เชียร์นะครับคือถ้าไม่รู้จะปลูกต้นอะไรในสวนในบ้านเนี่ยนะปีบเนี่ยง่ายและดีนะครับ วันนี้ ทน ปีบ
ต้องแล้ว
ต้องละนะครับโอเคอ่ะแล้ววันนี้เราลากันไปก่อนกันแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
อุ้ย
จะลาจริงแล้วอันนี้จะลาจริงแล้ว
จะ ลาจริงแล้ว bye bye แล้วก็สิงลงอย่างนี้เลย
สวัสดีค่ะ
โอเค นะครับอ้าวแล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการ
อ่ะ ยักษ์เขียว
เขียวนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ บาย